สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับผมเนาะวันที่3ธันวาคม2566ครับผมมื้อนี้ครับจะมาตามช่างคมให้ FC ทางช่องครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมนี่ครับ ทีมงานช่างคมครับ ทำเร็วมากครับผมเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผม งวดที่แล้วของช่างคม ไม่เข้าครับผมเนาะ ให้5กับ6ครับ โบมาครับผม สวัสดีครับพ่อสร้างครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็นได้พ่องวดที่แล้วมานบ่ครับผม
บ่ครับ16เก้ากลับหัวโอ้ยหกกลับหัว
<laughs>
ใส่เสา16ต้น กลับหัวเลย
นี่ครับผม นี่ครับผมเพิ่นว่าครับผมเนาะซิมซังครับผมเพิ่นว่ามีหน้าขายหน้ามีเมียขายเมียครับผมเพิ่นว่าศูนย์ครับมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมเนาะแต่ว่ามาอยู่ครับผมมาหลักลอยครับ นี่ครับ
หน้าขายหน้ามีเมียขายเมียก่อนเลย
แมนมีหน้าขายเมียสื่อ
งวดเดียวเขาจะขายผัวซื้อวัน
<laughs> ขายผัวสื่อถึงวันนี้เต้ เอาถามหนึ่งจังคม
ครับผม
เอาสั่งจอยบ่เห็นกันหมดสั่งจอย
บ่ครับ เพิ่นไปเฮ็ดอุดร
อ๋อครับผม
เหลือแต่ผม
นี่จะคนมีหาคนเต้
ครับ
มีหาคนกับผมเนาะเฮ็ดเร็วมากครับผม มุ่งหมดเลยเนี่ย
วันที่6ที่ไปสั่งแผ่นครับ
อ๋อวันที่6สั่งแผ่น
เพราะว่าเพิ่นทา ลานรถอยู่
ครับผม เหล็กหลายเนาะสังคมเนาะ
ครับ
เหล็กเยอะมากครับผมหลังไงมากครับผมหลังนี่ครับนี่
มีส้มมีโฟมเขาติดเลยพอไปส้มโฟมมัน
พอแล้วสั่งรีบ
สั่งเนี่ย
เอาสั่งรีดไหมบ่
สั่งรีบต้องสั่งก่อนนั้นของ
บ่
มุ่งหมดเลยสังคมเหมือนวันที่6บ่
มุ่งวันที่7นี่แหละครับ
มุ่งวันที่7โอ้เร็วแห้งครับผมเนาะ
เพราะว่า เพิ่นเอาแบบมีโฟมนะ
อ๋อแบบอันกันความร้อน
ครับ
มีโฟมข้างล่างมันน่ะ กันชนวนความร้อนครับผมเนาะ
ทาร้านรถโปรโมชั่น
โอ้ทาร้านรถของท่าน
เอาถามเนี่ยทีมสั่งมีคนถือบ่ทีมสั่ง
บ่ครับบ่มีผู้ถือจักคน
ดูจะคนขายซื้อพอประมาณ
<laughs>
งวดนี้ค่อยขาย
พากันใจแต่16มันก็กลับล่ำมันเลย
เงินบ่
ครับ
ซื้อ16ออก19เต้
ครับ ว่าเสา16ลงว่าเก้าสิกลับหัวแน่นอนว่าซั่น
ครับผม
สัตว์ทางนี้เก้าอยู่คือเก่า
เอาคือว่าบ้านบง คุ้มนี่ไหมเขาจะว่าถือเก่าหนึ่งเบิดคุ้มเนี่ยซอยอันวัดนี่ไหม
จักแล้วครับ
จอบมาใส่บ่นี่ ผมไปตลาดเมื่อวานเขาจะว่า
ครับ
ซอยนี่แหละหามบ่ให้มันว่า ถูกเบิดซอยเขาจะว่าเก่าหนึ่งไหม
ครับ คือกะจิได้บ่เต็มแล้วครับ
บอกที่เขาจะซื้อก่อนเนี่ยได้เต็มเนี่ย
อ๋อ
ครับผมเขาจะซื้อก่อนได้เต็มครับผม
ก่อนได้อยู่ เพราะว่ามา
คันซื้อหลังนี่ได้อันนะครับเนาะทางคม จ่าย 70% ซื้อหลังครับผม
ครับ
นี่ครับ9119
ครับ
งวดที่แล้วเดี๋ยวงวดนี้จะไปตามให้ครับผมเนาะเพราะว่ามันบ่งเนื้อครับผม
ครับ
เจ้าว่าถือเบิดซอยครับผม ซอยผังวัดนะครับเนาะเอาช่างคม เช่นนี้นะครับผม
ครับผม
นี่ครับ ช่างคมครับผม โอ้ยช่างคมครับผมเนาะ
มาสอนกับพรามมาเนี่ย
2กับ3มาใส่7กับหยัง
แบบหยังเนาะ
2 7 3 7
ไปเบิ่งสมุดพุ่นไปเบิ่งสมุดพุ่น
ครับผม
หยังเนาะ
หาตำราครับผมเนาะถ่ายจากข้าวครับผม
ว่าเขียนไว้ว่าได้ทวนเลขดิ
นี่ครับ ทีมงานช่างครับผม
เลขกับว่าท่านได้ทวน
ทีมงานช่างเพิ่น
โอเค ว่าท่านได้ทวนเลข
อ๋อ2กับ3มาใส่6กับ7ครับ เด่นที่2 7 3 7
ครับ เลขติด 6 7
เอา ผมก็จับ8มาเนี่ยจับ6กับ7บ่จับ8เด้
บ่จับแปด
บ่จับ8
ใส่เต็มสุดก็ได้ถ้าอยากมากเต็มสุด
ได้จะคู่เด็ก6คู่เนาะ
ครับ
เอาเต็มช่างคมเต็มดีกว่าครับผม
ครับ
เอา2 8แมน2
เอาไตนี่น้ำเนาะ
8 3 8พร้อม
ครับ
6คู่เองครับผมเนาะหมดหลายคู่ครับ6คู่ นี่ครับ
โอ้ลืมบัญชี
วันที่16ธันวาคม2566ครับผม เอานี่ครับผม เลขวิ่ง2กับ3 เด่นที่3ครับเลขติด6
ครับ
7 8ครับผมเนาะจะได้6คู่ครับผม2
ครับ
6 2 7 3 6 3 7 2 8 3 8ที่สังคม
ครับผม
เน้นที่2 7 3 7
ครับผมมักลัก สาม
มากลัก3
กับเจ็ด
กับ7หมวดนี้6คู่ดีกว่าครับผมเนาะ
ครับ
นี่ครับผม
เที่ยวก้อนก็ปล่อยไปหกตัวคือกัน
ครับ นี่ครับผมแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ
ตัดเล่นเอาครับ
แมนครับผม
ครับ
นี่ครับผมมักงวดนี้แหละนี่ฮะ
อืม
มัก38ในวันนี้
ครับ
ผมซื้อมันสังคมผมซื้อเอา99 96 94แล้วก็90แม่
อ๋อ
ออกป้องขาดเนาะ
ครับ
ออก91 97บัสวาโอ้ยเสียดายแห้งครับผมเนาะ
เออ ครับบ่ถือกันบ่
บอครับผมบอถือ
อ๋อ
แต่แม่ถือ91ครับ
อ๋อครับ
นี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมขอบคุณทุกคนครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ โอเคครับผมเนาะ บ้านหลังนี้ใหญ่มากครับผมหลังนี้ ของ
สายดินเท่าไหร่
พี่น้องครับผมเนาะของพี่น้องผมเองครับผม ของยายศรีเพราะว่าลูกเพิ่นครับผมไปเฮ็ดงานอยู่ที่เกาหลีครับผมผัวกับเมียครับผม ส่งเงินมาให้แม่เฮ็ดบ้านครับผมนี่ หลังใหญ่มากครับหลังใหญ่มากครับ เสา16ต้นครับนี่ครับ เพิ่นว่ามี4ห้องครับผมเนาะ ผมว่าทีมช่างเฮ็ดเร็วมากครับผมนี่ครับ
ย่างเนาะมันเลย
ทีมงานช่างทำเร็วมากครับผมมือหันมาพึ่งยกเสาครับผมเนาะ วันที่2ยกเสาสังคม2หรือ3
นะ
เมื่อในยกเสาก็
30นะครับ
30ยกเสาอ๋อ30 1 2 3 3 มือหนึ่งครับผมเนาะ เฮ็ดได้3 มือ4 มือเร็วมากครับ
ไอ้ยก30ใส่3003กับ1661ว่าเสา16ต้น
<laughs> ออก1เก่าครับผมเนาะ
ออกเก่าเลยโอ้ยกลับหัวจะได้
สังคมซื้อ 1เก่า 16ออกสังออก1เก่าครับ นี่ครับเอาประมาณนี้ครับผมเนาะ นี่ครับ บรรยากาศบ้านนอกเข้าครับ กระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับ